สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Songbook ผมเตวิทครับ
ผมนุอนุกูลครับ
ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่เราใฝ่ฝันมากๆดึกๆแบบนี้
เพราะว่า
จะต้องเป็นรายการที่กล่อมคุณผู้ชมทุกท่านนอนหลับ
ใช่
ด้วยเพลงแนว อี ดี เอ็ม บ้างเลกเก้บ้างสามช่าบ้าง อะไรต่างๆ
คุณเกรงใจแขกรับเชิญเราที่เรา เป็นเพลงแบบว่าเพลงอมตะ
อ่า
เพลงแบบว่าที่ทุกท่านเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว
ครับ
เพลงที่ทุกท่านคิดถึงเฮ้ยเพลงนี้มันหายไปนานแล้วนะเราจะขุดเอามาอยู่ในรายการนี้ทั้งหมดครับ
เพื่อให้ทุกคนนอนหลับฝันดี
แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นการนอนหลับที่
ยังไงฮะ
คลึกครื้นมากเพราะว่าเป็นการโคจรมาพบกันกับพวกเราสองคนจริงๆเรา จริงๆบอกเลยว่า วงการไทยเนี่ยควรจะมีพิธีกรแบบนี้มานานแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นอันนี้ต้องบอกว่าพี่นุเป็นถึงรองแชมป์รายการเพลงเอก
ใช่ครับนี่ก็เป็นถึงแชมป์รายการนักร้องสองไมค์ทั้งสองคนก็เติบโตมามากับ เวิร์คพอยต์ ยี่สิบสามเนี่ยแหละครับ
ใช่
อ่าแล้วก็อยากให้ทุกท่านติดตามเรามีทั้งหมดหลายช่วงด้วยกันแต่ช่วงแรกเนี่ย
แล้วก็ ครับผม
เราจะพบกับศิลปินที่เขาบอกว่าเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
อ่า
ใครมีกระแสในเมืองไทยตอนนี้เราจะเอามาในช่วงนี้ ศิลปินรับเชิญในวันนี้ครับเต เป็นบอยแบนด์ครับ
ได้ข่าวแว่วๆว่าเพิ่งเดบิวต์ใหม่ๆสดๆล่าสุดเลย
ใช่ นั่นก็คือวง Atlas ครับผม อ่ารู้จักกันดีเป็นเจ็ดหนุ่มมหัศจรรย์
นี่รายการเราจะต้อนรับทั้งเจ็ดหนุ่มเข้ามาในนี้เลยเหรอครับ ได้ไหม
เราเอาตัวแทน
แล้วเขาจะมาเต้นกันอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่เราคนเดียวเราเราเป็นตัวแทนคนเดียวมาเออเขาเขาเพิ่งเดบิวต์เพลงอะไรนะเพลงใหม่ล่าสุดของเขาอะ
สถานที่ตรงนี้นะ เอาเหรอ
Mayday Mayday เนาะเออแล้วคนนี้เลยเขาบอกว่า เป็น main rap ของวงนี้เลย Atlas เลยนะครับผม
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับแขกรับเชิญของเราดีกว่านะครับน้องอาวิน
อาวิ น นี่ผมบอกเลยรายการนี้ดีนะครับที่มีเก้าอี้ให้เรานั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ขอขอมุมกว้างเลยนะน้องน้องลองยืนหนะครับ
อ่ะอ่ะได้ครับได้ครับ
แล้วเรายืนกันสองคน
อ่ะ
สวัสดีครับ
คุณ นั่งดีกว่าครับนั่งดีกว่า เออน้องเออร์วินนะครับเป็น
ใช่ครับเออร์วินครับ
หนึ่งในสมาชิกของ Atlas
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นวงที่บอกเลยว่ากำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยเพิ่งไปออกรายการ T-Pop มาด้วยนี่
ใช่ครับเพิ่งไปออกมาครับ
เป็นไงบ้างครับกระแสใน T-Pop
ก็ค่อนข้างดีนะครับเอ่อด้วยความที่มันเป็น debut single ของพวกเรา Mayday Mayday ครับผมของ
อื
Atlas ก็เราก็มีทั้ง
ม
performance มีทั้งอ่าเพลงแนวเพลงใหม่ๆ ที่พวกเราอยากจะนำเสนอให้กับคนดูอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อ
ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีครับ
แล้วอย่างเออร์วินเนี่ยคือหน้าที่หลักในวงก็คือ
จริงๆ หน้าที่หลักอ่าถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็น main rap ครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วพวกเราไม่ได้ตายตัวกันขนาดนั้นดีกว่า คือเราจะมาวางเพลงกันแล้วก็สมมติท่อนนี้เหมาะกับใครก็ก็ให้คนนั้นเป็นคนร้องอะไรอย่างนี้
อืม
ผมขออนุญาตได้ไหม
ครับ
คือด้วยรายการเรามันเป็นรูปแบบเพลงที่คิดถึง ดังนั้นการมีเพลงแรปในรายการของเราน่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ผมอยากให้โชว์สักนิดหนึ่งได้ไหม
อ๋อ ได้ครับ
ว่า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 แรปยังไง
งั้นเอาเป็นแรปที่อยู่ในเพลงของ Atlas ละกันครับ
ได้เลย ได้เลยครับ
Burn it, burn it, got the whole world turn it Let we run with พระอาทิตย์ Oh, killing the hit เติมไฟ flow ไปเป็น mission ไม่มีพัก and that's ambition ไรทางจะดับร้อนเกินไปที่จะจับ wow
โอ้
คุณฟังรู้เรื่องหรือเปล่า
<laughs>
ผมฟังเรื่องแล้วผมจบผมจบที่เมืองนอกมา
<laughs> ประเทศไหน
เตรียมมา
โอ้โหเออ
โอ้โห
ต้องบอกว่าการแรปนี้เราคิดว่ามันเป็นแค่การพูดเร็วๆเลยนะจริงๆมันไม่ใช่นะมันต้องมีสำเนียงมีรูปแบบมีอะไรของเขา
เออคือคือเมื่อกี้สำเนียงดีมากอันนี้เป็นขอโทษเป็นลูกครึ่งอะไรครับ
ดีจริงๆ
อ่าเป็นลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับผม
โอ้พูดไทยชัดมาก
อ๋อแต่เมื่อกี้เป็นแรปภาษาอังกฤษ
ใช่ใช่
อ่ะลองแรปเป็นฝรั่งเศส
ไม่น่ารอดครับอันนี้
ต้องถามน้องอวินก่อนการที่กว่าจะมาเป็นศิลปินนะครับทำไมถึงชอบร้องเพลงแล้วก็เริ่มร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs> ครับ โอ้นั่นก็ต้องย้อนไปไกลมากๆเลยครับ เพราะจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมาก่อนอะไรเงี้ยครับอ่าคุณพ่อให้เราเล่นกิจกรรมหลายๆรูปแบบทั้งอ่ากีฬาแล้วก็ดนตรีอะไรเงี้ยครับพอเราเล่นดนตรีเราเราเล่นหลายชนิด จนเรารู้สึกเริ่มเจอทาง เราฟังเพลงมากขึ้นเราเรารู้สึกอินไปกับมันอะไรเงี้ยครับมันเรารู้สึกว่า เพลงมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา อยู่คนเดียวก็ฟังเพลงอยู่กับเพื่อนก็ฟังเพลงไปไหนก็ก็จะชอบใส่หูฟังฟังเพลงอะไรเงี้ยครับเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กจนโตใช่
อืมพอเราชอบฟังเพลงมันมีแนวเพลงที่ชื่นชอบไหมฮะ
มีครับมีแต่ว่ามันเปลี่ยนบ่อยมากๆ
อ๋อ
ตั้งแต่เด็กจนโตอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นยุคช่วงเราเด็กๆอะไรอย่างงี้คุณพ่อก็จะให้เราฟังอ่าอย่างพี่ปามี่พี่ฮิวโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อฟังฟังเพลงไทยเหรอครับ
ใช่ครับฟังเพลงไทยครับฟังเพลงไทยแล้วก็โอเคมีฝรั่งบ้างตามสไตล์เวลาคุณพ่อเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอโตขึ้นมาได้มีอ่าอินเทอร์เน็ตมากขึ้นมียูทูบเราเริ่มเริ่มเจอ way ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มไปแนวฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วทีนี้เราเริ่มฟังเพลงจากพี่ปามี่แล้วแล้วแล้วเพลงแรปล่ะครับเราเริ่มตอนไหนครับ
เอ่อมันเริ่มมาจากเราเราไปเรียนเต้นครับ
อืม
เราชอบเต้นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็เต้นแล้วทีเนี้ยเพลงที่เวลาครูสอนเต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงแนวฮิปฮอป
ครับ อืม
อะไรเงี้ยครับช่วงช่วงนั้นก็จะเป็นฮิปฮอปเก้าสิบ
อืม
สองพันหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปแล้วเราก็เราก็ซึมซับเวลาเราเต้นเราก็ฟังไปด้วยเงี้ยครับ
อืม
พอนานเข้านานเข้าเรารู้สึกว่าเออมันมันเท่ดีนะเราก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็เริ่มเริ่มศึกษาค้นคว้าไปกับสไตล์ฮิปฮอปแรปอะไรเงี้ยครับ
เริ่มแรปเป็นจากการเต้น
ถูกต้องครับใช่
อ่าก็เลยเขาเรียกว่ามีความผูกพันกับทั้งเพลงป๊อปแล้วก็เพลงแรป
ใช่ครับ
อืมที่แบบ
จริงๆผมเป็นคนฟังทุกแนวเลยครับอ่าอินดี้ป๊อป
อืม
ป๊อปธรรมดาร็อกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคันทรีเราก็ก็เคยฉีกไป way นั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือด้วยความที่ส่วนตัวเราเราก็ทำด้านศิลปินอยู่แล้วเราก็ก็อยากที่จะพัฒนา skill ในการอ่าเป็นศิลปินเช่นการทำเพลงเพราะฉะนั้นเราจะฟังเพลงเยอะค่อนข้างเยอะหลายสไตล์เหมือนกันครับ
เขาบอกว่าชอบเพลงคันทรีอ่ะสักหนึ่งเพลงเพลงคันทรี
One two three four
อันนั้นคัน
แต่วิแต่วิแต่ได้ได้
อ่ะฮะ
คันทรีแนวเพลง
คัน
ไม่ใช่คันและมานับหนึ่งไม่ใช่คันทรี
เก่า ไม่ใช่เหรอ
เลยนะ
เดี๋ยว
คุณคิดได้ยังไงมุกเนี้ยขอโทษนะครับท่านผู้ชม
เข้าเรื่องพูดถึงเพลงดีกว่าถ้าบอกว่าเพลงที่ชอบและประทับใจที่สุดในชีวิตหรือว่ามีความทรงจำเกี่ยวกับเพลงนั้นเนี่ยครับ
เอาเรื่อง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงอ่าทบทวนของพี่ปามี่ครับ
อ๋อก็คือเป็นศิลปินที่โตมาด้วยเลยใช่ไหมครับมีเรื่องราวหรือว่ามีความหมายใดๆกับชีวิตกับเพลงนี้บ้างครับ
ใช่ครับใช่ใช่ อ่ามีหลายๆ moment กับครอบครัวที่อยู่ในเรื่องราวเพลงนี้กับเออหมายถึงอยู่กับเราอะครับ
ก็คือเหมือนกับว่าเพลงนี้ตอนเราฟังอ่ะเราอยู่กับครอบครัวแล้วแบบเวลาทำกิจกรรมด้วยกันเนี่ยเพลงนี้อยู่ในในกิจกรรมกิจกรรมนั้น
ใช่ ใช่ครับผม
ผม อย่างที่ทราบกันดีว่ามารายการ Music Songbook นะครับ
ครับ
แขกรับเชิญของเราจะต้องทำการคัดเนื้อเพลงที่ชอบสามสิบรอบเพื่อที่จะ
อืม
ไม่ใช่
อืมท่านผู้ชมครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ท่านผู้ชมง่วงมากขึ้นนะฮะมาร้องเพลงด้วยกันสิครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
เออ
ช่วงนี้คือช่วง Your Song ครับ
ใช่ครับ
ก็คือศิลปินเนี่ยต้องมาร้องเพลงในเวอร์ชันอะคูสติกกับพวกเรา
ครับผม
แล้วก็จะมีคอรัสโง่ๆสองคน
อุ๊ยดีเลยครับอยากได้แบบนี้
เคยร้องเพลงแนวนี้หรือว่าร้องเป็นเมโลดี้อย่างนี้ปกติร้องแรปใช่ไหมครับเคยร้องแนว
ใช่ครับ
ที่เป็นร้องอย่างนี้ขนาดนี้ไหม
เคยเคยเคยร้องครับแต่ว่าอ่าเราเรายังไม่ค่อยมีโอกาสที่ร้องให้คนอื่นฟังมากกว่าแต่ว่าส่วนตัวส่วนตัวก็ก็เป็นคนชอบร้องเพลงแอบร้องอยู่ในห้องน้ำบ้างอะไรอย่าง
อ่า
อ่า
เงี้ยครับ ใช่
อุ้ยผมเริ่มร้องไม่ไหวแล้วครับคุณเต
ครับผม
เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าครับกับเพลง
ทบทวน
ทบทวน
อยู่กับสายลม อยู่กับแสงดาว อยู่กับความเหงาใจ อยู่กับพื้นดิน อยู่กับพื้นทราย ปล่อยใจว่างเปล่า ทบทวนทุกสิ่ง ทบทวนทุกอย่าง ความหลังที่มันเป็นของเรา เพิ่งเคยรู้สึก เพิ่งเคยรู้จัก กับรักที่ต้องมาปวดร้าว อยากจะหายตัว อยากจะหายไป ไม่ให้ใครเห็นหน้า หลบจากผู้คนหลบจากสายตาให้เวลาหัวใจ ทบทวนทุกสิ่ง ทบทวนทุกอย่าง เรื่องราวระหว่างเรามากมาย เสียดายที่สุด เสียใจที่สุด กับอะไรที่มันผ่านไปจบไปแล้ว ทบทวนทุกสิ่ง ทบทวนทุกอย่าง เรื่องราวระหว่างเรามากมาย เสียดายที่สุด เสียใจที่สุด กับอะไรที่มันผ่านไป อาจไม่เหลือเธอ อาจไม่เหลือใคร อาจจะดูไร้ค่า อาจไม่ได้ความ อาจมีน้ำตา แต่พยายามเข้าใจ ทบทวนทุกสิ่ง ทบทวนทุกอย่าง จะทำใจให้ยอมรับได้ ฉันจะไม่โกรธ ฉันจะไม่เกลียด ผ่านมาก็ให้มันผ่านไป จบไปแล้ว
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็น main rap ผมนึกว่าเป็น main ร้องเลยนะ
จริง
จริง คือนอกจากจะร้องเพราะมากๆ แล้วมีสไตล์เป็นของตัวเองแบบโทนเสียง
เป็นเบสอะ
อย่างนั้นใช่
ถ้าแบบในในภาษานักร้องก็คือมันจะมีเขาเรียกอะไรเทเนอร์บาริโทนอะไรเงี้ย
โซปราโนอัลโตเทเนอร์เบสเนี่ย
อ่ะอันนี้เขาเป็นเบสเมื่อกี้แบบท่านผู้ชมครับผมเล่นคีย์ที่ต่ำมากแต่เสียงน้องแบบล้วงไปถึงหมดเลยอะ
อย่างนี้เลยถ้าเป็นท่า
รายการก็ดึกอยู่แล้วนะ
<laughs>
เล่นมุกอะไรอย่างนี้อีกเสียงน้องมีพลังมากมีความเบสมีความเชดมากๆสุดยอดมากร้องเพราะ
ครับ ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณครับขอบคุณ
มากครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่าตื่นเต้นแล้วก็เขินมากๆครับเพราะจริงๆแล้วนี่เป็นรายการแรกเลยที่เออร์วินได้มาร้องเพลงแบบร้องเพลงจริงๆเนี่ยครับก่อนหน้านี้เราก็เป็นแรปมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็ตื่นเต้น
โอ้
<laughs> พูดไม่ออก
เดี๋ยวให้น้องฝากผลงานหรือว่าช่องทางติดตาม
ได้ครับผม ครับก็ตอนนี้นะครับซิงเกิลเดบิวต์ของพวกเรา Atlas ครับ Mayday Mayday ได้ออกสู่สาธารณชนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีซิงเกิลใหม่ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Facebook ไอ จี Atlas underscore th ได้เลยครับผมก็ฝากพวกเรา Atlas เจ็ดคนด้วยครับ ขอบคุณครับ
ช่วงหน้ายังมีเพลงเพราะๆที่จะกล่อมทุกคนให้นอนหลับสบายในคืนนี้กับ Songbook ครับ นี่คือ Music Rewind
แทม
แน่นอนนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเราจะนำเพลงเก่าๆที่ทุกคนคิดถึงเพลงที่เพราะๆกลับมาทำใหม่ร้องใหม่ดนตรีใหม่ใหม่หมดที่สำคัญเป็นนักร้องวัยรุ่นยุคใหม่เช่นเราๆวันนี้เพลงที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน
อืม ครับ
คือเพลง
ดังนกเจ็บ
จากวงบารันดี
วงบาลันดีใช่ใช่น่าจะเป็นพี่ออสโอโอภาสป่ะพี่ออสโอภาสร้องไว้เพลงเนี้ย
อืม
คุณรู้จักออสโอภาสใช่ไหม
รู้จักครับ
ที่สุดเลยนะคนเนี้ยโอ้โหตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเลยนะ
ครับผม
คุณอีทอารีเป็นคนแต่งไว้
นะเหมือนเดิมแล้วก็เพลงนี้นะครับนักร้องรุ่นใหม่ที่จะนำเพลงนี้กลับมาร้องใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลอีกแล้วนั่นก็คือพี่โบ๊ททวีโชคนั่นเองหรือว่าโบ๊ทเล็ก
อืม โอ้
ทุกคนจะเรียกว่าพี่โบ๊ทเล็กนั่นเองนะครับสิบสองคนสุดท้ายรายการเพลงเอกซีซั่นหนึ่ง
วิพี่โบ๊ท หายไปนานมากคนนี้
นะหมายถึงว่าหายไปทำผลงานเพื่อให้ผู้คุณผู้ชม
ไปตีแบดเป็นนักแบด
มีแบตเก่งแล้วเรานะ
เออไม่ยอมร้องเพลงตีแบดได้ทุ่งได้ถ้วยแล้วจะเป็นนักแบดอยู่แล้ว
เขาก็บริหารกำลังเพื่อที่จะมาร้องเพลงนี้ให้คุณผู้ชม
อ๋อ โอ้เพิ่มรายการ Songbook ของเราเลยเหรอฮะ
ใช่ครับผมเพลงนี้ดังนกเจ็บจากพี่โบ๊ททวีโชคจะเพราะขนาดไหนไปฟังกันครับ
โอ้โห
หากเป็นนกฉันจะโผบิน แต่ได้ยินเธอนั้นหลายใจ ฉันคงบินไปไม่ไหว ปีกหักทันใดเพราะเธอ หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความพร่ำเพ้อ ความรักชักนำพบเจอ กลับเห็นเธอนั้นมีคู่ใจ สมสารทรมานหัวใจมองไม่ ดังนกเจ็บปวดใจ แอบร้องไห้หัวใจรักพัง หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรักฉันรักจริงจัง ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย สมสารทรมานหัวใจมองไม่ ดังนกเจ็บปวดใจ แอบร้องไห้หัวใจรักพัง หากเป็นนกฉันคงหลงลม สิ่งที่ชมคือความสิ้นหวัง ความรักฉันรักจริงจัง ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย ต้องผิดหวังอ้างว้างเดียวดาย
เย้
ฮารัน
ช่วงนี้ Music
รีวาย
Rewind
ผมมีเพลงหนึ่งมานำเสนอคุณนุ
เพลงอะไรครับ
เป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะรู้จักและก็เพราะมากๆเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงว่าสิ้นกลิ่นดินครับผม
โอ
ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยต้นฉบับก็คือของคุณวินัยพันธุรักษ์นะครับ
้
แล้วก็เพลงนี้
คุณอาวินัย
ออกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ที่สำคัญผมว่าเพลงนี้นอกจากที่เราจะคุ้นเคยว่ามันเป็นเพลงเพราะมากๆแล้วนะ อันนี้ผมนำเสนอผมขอซาวใหญ่ๆมา ผู้ที่จะนำมาขับร้องใหม่ในช่วง Music Rewind ของเรา
ใครฮะ
ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเลยครับพี่นุ
ใครครับ
แชมป์รายการเพลงเอกซีซั่นหนึ่งของเราเองเพื่อนคุณนุเอง
โอ้ คุณหลุยเหรอ
ใช่ครับ คุณทัศน์กิติทัศน์นั่นเองครับ
อ่า ครับผมชัยทัศน์กิติทัศน์นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นเพลงเนี้ยเหมาะกับเขาเลย
นี่
เพราะว่าด้วยน้ำเสียงของเขามีความคลาสสิกอยู่แล้ว
ครับผม
มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเป็นสุนทราภรณ์นิดๆอ่า
อ่า
แล้วก็ถ้ามาประกอบกับเพลงนี้ผมว่าน่าจะน่าฟังมากๆเลย
แล้วที่สำคัญอย่างที่บอกครับมีความพิเศษของช่วง Music Revive คือเราจะทำเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเพลงสิ้นกลิ่นดินของทัศน์กิติทัศน์จะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ
โฉมยง เจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โบยบิน ลืมสิ้นคนท้องนา เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยง เจ้าคงจะลืมเราสิ้น ค่าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา โฉมยง เจ้าคงไม่รักเราจริง เราสิเชื่อทุกสิ่ง รักจริงแต่เจ้าแจ่มจันทร์ รู้ไหม ใครเขาคอยเฝ้าฝัน คิดถึงเจ้าทุกวัน แจ่มจันทร์เจ้าไม่กลับมา โบยบิน ลืมสิ้นคนท้องนา เดี๋ยวนี้เจ้าเป็นดารา เรียกหาเจ้าไม่ได้ยิน โฉมยง เจ้าคงจะลืมเราสิ้น ค่าของเราเพียงดิน ได้ยินแต่คำนินทา
เป็นยังไงล่ะ มิน่าล่ะ สมแชมป์ขนาดนี้
ใช่
รองแชมป์นี่คือต้องชิดซ้าย
แต่คนละแนวเขามีคนละแนวไป
เพราะมากๆจริงๆนะครับเพลงสิ้นกลิ่นดินเวอร์ชั่นของทัศน์กิติคัสแชมป์รายการเพลงเอกซีซั่นหนึ่งนั่นเอง
เออ แล้วบอกเลยผมไม่เคยได้ยินทัดร้องกับดนตรีแบบนี้มาก่อนนะ เพราะปกติเขาจะต้องแบบว่า
นะ อ่า
มีไวโอลินใหญ่ๆแบบออเคสตราอย่างเงี้ย
ใหญ่ๆใช่
แต่ว่าไม่เคยเห็นทัดร้องในเวอร์ชันนี้มาก่อน
ครับผม
ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ
ใช่ครับผมว่ารับรองว่าเพลงนี้เนี่ยจะส่งให้ทุกคนนอนหลับฝันดีในคืนนี้แน่นอนนะครับและนี่คือความสนุกสนานของทั้งหมดในรายการ
ครับผม
Songbook นะครับผมอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ผมเตวิทครับ
ผมนุกูลครับ
ลาไปก่อนแล้วนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย